ต้มยำขาหมูก็จะใช้ขาหมูเลาะนะครับ นี่คือขาหมูเลาะ เขาเลาะมาแล้วจากตลาดซื้อมาแบบนี้เลย นี่นะครับหน้าตาขาหมู เกลือ น้ำส้มสายชู ก็จะลวกประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อเป็นการดับกลิ่นคาว เสร็จแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ จะ คำเล็กคำใหญ่ก็ตามชอบเลย ซื้อมาแบบร้อนๆนี่ก็ จะได้ เนื้อเยอะหน่อย เกลือ ผงปรุงรส ขาหมู ช้อนฟองออกด้วยนะครับ ออกไป ต้มไฟอ่อนหนึ่งชั่วโมง หอมแดงนี่ใช้ กดบี้บี้เอานะครับอืม พริกแห้ง พริกแห้งนี่ก็จะเป็นพริกแห้งคั่วน้ำมันนะครับ จะเพิ่มความกรอบความหอม ใช้ไฟอ่อนค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเนี่ยเปลี่ยนสีแล้วให้เขากรอบ ตอนนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย ใช้ได้แล้วก็พอเลยพอ พริกนี่ก็จะมา โขลกหยาบ พอ ในหม้อก็ต้มครบเวลาแล้วนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงใส่เลย ต้มหม้อใหญ่นะครับการปรุงรสเนี่ยเราจะมาปรุงรสข้างนอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปรุงในหม้อเนี่ยก็จะ ทำให้เยอะนะครับแล้วกินไม่หมดมันก็จะไม่อร่อยนะครับก็จะใช้ปรุงข้างนอกหม้อเอานะครับอันนี้จะเป็นมะนาวนะครับแล้วก็จะเป็น น้ำปลา กลิ่นสมุนไพรก็หอมดีแล้วนะครับก็ จัดใส่ชาม นี่นะครับได้หนึ่งถ้วยแล้วเราก็จะมาปรุงรสกัน นี่นะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ด ตามชอบเลย ต้นหอม ผักชี ชิมรสชาติตามชอบนะครับ ต้มยำขาหมูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ รสชาติก็กลมกล่อม จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดกำลังดีนะครับ เมื่อกี้ชิมแล้ว ดูพี่ก็รู้ ต้มยำขาหมูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ หนังของขาหมูเนี่ยเขาก็จะมีความเหนียวนะครับก็ ต้องใช้เวลาต้มนานหน่อยนะครับไม่ใช่หมูสามชั้นนะครับอันนี้ก็ ยังยังยังไม่นุ่มพอเท่าไหร่นะครับพอพอหนึบหนึบกรึบกรับนะครับเราจะให้นุ่มนวลเนี่ยก็ต้องต้มสักชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง อันนี้รสชาติอ่าอ่าหนังเป็นไงครับยังหนึบหนับอยู่ ยังหนึบหนับยังไม่นุ่มใช่ไหมครับอ่าเนี่ยนะครับ คือเขาต้องต้มนานๆนะครับ หนังขาหมูเนี่ยเขาจะหนึบหนับกรึบกรับ แต่ถ้าปามี่บอกสบายมากสบายมาก ไปครับไปครับไปครับว้าว จริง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  มันเผ็ดหรือเปล่าหรือว่ามันยังไง ฮะมันแซ่บ จิ๊ดจ๊าดมันซิดซ่า โอ้โห เช้าก็ไปตลาดนะครับหาเห็ดมาใส่ก็ไม่มีเห็ดเลยนะครับ ตรงนี้เห็ดหายาก วัดตื่นสายอ๋อไม่ใช่แม่ ไปตลาดแปดโมงครึ่งเองไม่สายหรอกอืมแต่ตลาดเขาก็จะวายแล้วแหละ